อ่าพี่วาพี่วาจะไปหาพ่อไม่ได้ดิ
ไปไหนไปไหนมานี่
ดูพ่อเขาหันตูดให้แล้วอย่าไป อูพ่อเขางัดโซ่เลยเลย ถอยถอยถอย ถอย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 เร็ว พ่อเขาจำหนูไม่ได้มามา มาเด้อพี่วามาเด้อพี่วามากลับมาลูก กลับมาหาแม่กับน้องมา นู่นพ่ออูเล่เขาจำหนูไม่ได้เด้มาเลย เออมาแล้วมาแล้วมาหาน้องกับแม่มานี่น้องกับแม่รออยู่นี่แล้ว นี่น้องกับแม่รออยู่นี่ ไปแล้วไปถู ถูต้นไม้ พ่อเขาจำหนูไม่ได้ พี่วามาหาหนูแล้วพี่วา มาหาหนูพารุ่งแล้ว พี่วาครับจะไปหาพ่อไม่ได้เด้ มาเด้อ พี่วาคนเก่งมาเด้อ พ่อเขาจำหนูไม่ได้เห็นไหมนั่นพ่อเขาหันตูดให้แล้วนั่นนะ เดี๋ยวพ่อเขาจำหนูไม่ได้นะหันตูดให้แล้วนะ อยากไปหาพ่อจังเลย พ่อจำหนูไม่ได้นะครับมาเด้อมาหาน้องกับแม่มาเด้อ น้องกับแม่อยู่นี่เด้อ โอ้ดูหนูดูหนูพารุ่งทำอะไร ทำอะไรคะนั่น โอ้โอ้เอาอะไรเข้าปากแล้วน่ะเนาะ คุณแม่ดาวรุ่งก็แซบหลายกับอ้อยแห้งนี่ มาพี่ว่ามาหาน้องมาอยู่ยังถูต้นไม้อยู่นั่น น้องรออยู่นี่นะ อ่ะน้องพารุ่งรออยู่นี่นะ หนูรอพี่กับ แม่อยู่ตรงนี้ รู้สึกจะง่วงแล้วนะสาวน้อยชอบนอนกลางวันด้วยนะคะ สาวน้อยนี้ง่วงแน่ๆเลย ยังค่ะยังไม่มาค่ะยังค่ะ ยังไม่มายังถูอยู่ ง่วงหรือยังคะลูก หนูพาลูกง่วงแล้วเหรอลูก เพราะว่าหนูชอบนอนกลางวันนะคะแม่แม่หนูง่วงแล้วค่ะนี่ดูหลับตาแล้ว หนูง่วงแล้วค่ะ เดี๋ยวพ่อจะพาหนูเข้าบ้านนะคะหนูง่วงแล้วนะคะ ทำตาเยิ้มแล้ว มาแล้วค่ะมาแล้ว ไปถูต้นไม้เสร็จมาแล้ว มาแล้วพารุ่งพี่มาแล้ว พี่มาแล้ว พี่ไปถูต้นไม้เฉยๆมาแล้วพี่วามาแล้ว เออ ต้นนี้ก็มีเนาะแต่หนูอยากไปถูต้นนู้น ดูน้องสาวไป action อยู่ตรงนู้นดูน้องสาว ครอบครัวสามแม่ลูก นู่นนะคะ นู่นก็พี่งามนะคะ สามแม่ลูกเหมือนกันอยู่นู่น สามแม่ลูกอยู่นู่นพ่อโอเล่ตกมันอยู่ พ่อโอเล่ไม่รู้จักใคร เอ้าเอ้าเอ้ากลัวน้องไง พี่วากลัวน้องนะกลัวน้อง <laughs> กลัวน้องวิ่งไปใต้ท้องนะ หาพ่อดีกว่า หาพ่อดีกว่า น้ำได้นั่นน้ำได้นั่นมือหน่อยๆอ่ะ มือหน่อยๆน้ำได้น่ะ ง่วงแล้วนี่สาวน้อยนี่
อืมง่วง
จะได้เข้าบ้านก่อนพี่วาแล้ว
ฮะ
เข้าบ้านก่อนพี่วา
เข้าบ้านเหรอ เข้าทำไม
ก็ง่วงแล้วนี่
ไม่นอนนี่ไง
จะนอนไหม
นอนอยู่เดี๋ยวจะไปเหลือเลย
ถ้านอนก็ดีกลัวเขาแปลกที่เขาไม่นอน
เออ ธรรมชาติของช้างเขาก็นอนอยู่แล้วแหละ
เอาเอา
นี่ดาวพี่วาเราออกเพื่อจะหยอกน้องอะไร
พี่วาหันตูดให้น้อง สายตาสายตามองน้องอยู่นะ เอ๊ะหันหน้ามาหาน้องสิครับ
ทำ ทำเหมือนกับตัวเองเป็นเด็กอะเนาะวันไทยอะ ทำเหมือนกับเขาเป็นแบบเหมือนกับพารุ่งอะเนาะ
โอ้ดูพี่วาสิ ดูพี่วาแก้มยุ้ย <laughs> พี่วาแก้มยุ้ย
สับปะรดบ้านตัวเองอะ
เออเขาชอบ
น่าจะอร่อยกว่านี้นะ
อืมเขาชอบสับปะรดแห้งดิ สดสดไม่ชอบเหรอลูกชอบแห้งๆนี่นะ
เออ
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยดูดูแม่สิเนี่ยอร่อยมาก ดูแม่เก็บกินจนจะหมดแล้วนี่ สุดยอดเลยแม่ หน้าพี่วาใหญ่มากเลย ดูหน้าหนูพาลุงสิ หน้าเรียว <laughs> ดูดูหน้าหนูพารุ่งหน้าเรียวนะคะแม่แม่หน้าพี่วาหน้าใหญ่มีแก้ม หนูพารุ่งนี่เหมือนพ่อเนาะหน้าเรียว <laughs> ไม่มีแก้มเหมือนพี่วาเลย หนูพารุ่งไม่มีแก้มเหมือนพี่วาเลยเหรอลูก พี่วามีแก้ม โอ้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 เอาเห็นน้องไหมนี่ จะนอนมานี่ เห็นน้องบอนี่ ดูหลังสินะ เปลิบเสพอยู่หลัง อะไรนี่ จะมานอนอะไรตรงนี้ <laughs> ฮะ โอ้ นั่นเล่นเชือกแม่ด้วยวันนี้ โอ้ ผู้บ่าวไหม ผู้บ่าวจะนอนเล่น อืม ดูน้องเขาสินั่น น้องง่วงแล้วนี่ อ่ะหนูน้อยง่วงแล้วนี่ เออ ต้องไปอยู่ร่มอยู่ร่ม ส่งเสียง สาวน้อยส่งเสียง บรรยากาศเริ่มแห้งแล้งแล้วนะคะ แห้งแล้งกันแล้ว ไปอีกแล้วนั่น ไปอีกแล้วนั่น จะไปหาพ่อแล้วนั่น <laughs> ไปแล้วพี่วา อย่าไปหาพ่อเด้พี่วาเอ้ย ไปหาพ่อไม่ได้เด้ ตะเลิดไปหาพ่อไม่ได้นะครับ อ๋อเริ่มคันแล้วบัดนี้แม่ ทูแล้ว โอ้คุณแม่คัน คันคันคัน ถูก่อน ถูก่อนค่ะ มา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  โอ้จะไปหาพ่อได้ยังไงเนาะ พ่อเขาตกมันอยู่จำหนูไม่ได้หรอกครับ อืมมาหาแม่กับน้อง <laughs> ดูน้องเขาอะดูน้องเขามาคึกคัก ดูน้องเขาอะคึกคัก โอ้ดูน้องดูน้องวิ่งวิ่งก่อนเลย ดูน้องวิ่งก่อนเลย เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยมุดใต้ท้อง โอ้ยมุดใต้ท้องพี่
อ่า
มุดใต้ท้องพี่ เออเออพี่กลัวพี่กลัวไม่มุดใต้ท้องพี่นะพี่กลัวแน่
อ่า โอ้ยสมมติขาพี่ไปใส่ลงเลย
ไอ้มุด มุดใต้พี่ มุด มุดใต้ขาพี่
เนาะ
เออ
เออ
ไม่ใช่แม่ด้วยนั่น พี่ด้วยนั่น เออ ดูพี่ก็ทำหน้าตาละมุนมาก น้องสาวมุดใต้ท้อง <laughs> เออ เออ มามุดใต้ท้องพี่ได้ไงล่ะ พี่ไม่ใช่แม่แน่นี่ ไป ไป
อืม
ไปอยู่ที่ที่เดิม
อยู่เลยนี่เลย
ไปอยู่ที่เดิม
นิ่ง
อ่า ไปจำที่เดิม นู่น ส่วนแม่กับน้องก็อยู่นู่น ถูใหญ่เลย อืม อืม เนี่ย
เอ๊ะ
ไปแล้ว เดี๋ยวพี่มาเล่นด้วยนะ พี่ไป อยู่ต้นนั้นดีกว่า เดี๋ยวพี่มาหาใหม่นะ พารุ่ง <laughs> ดู ดูหนูพารุ่ง พี่วาไปแล้ว นู้ดูแม่ เอาแม่ก็ถูถู แม่คัน ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แม่แม่ทุกท่านจ๋า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูพารุ่งขอลานะคะ